คุณผู้ฟังครับ ถ้าคิดว่าการรุกล้ำแผ่นดินมันเลวร้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่เลวร้ายกว่าคือวิธีการที่พวกเขาใช้ครับ การเอาผู้หญิงกับเด็กมาเป็นโล่มนุษย์ มันคือการกระทำที่ขี้ขลาดและไร้ซึ่งศักดิ์ศรีที่สุด วันนี้กองทัพไทยไม่ได้แค่ลงไปเพื่อปกป้องแผ่นดิน แต่ลงไปเพื่อประกาศให้โลกรู้ว่า เกมสกปรกแบบนี้ใช้กับประเทศไทยไม่ได้ผล ภาพความตึงเครียดที่ชายแดนบ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้วในตอนนี้ โอ้โห มันร้อนระอุยิ่งกว่าอากาศบ้านเราอีกนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าเรา มันไม่ใช่แค่การประท้วงของชาวบ้านธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการรุกล้ำอย่างเป็นรูปธรรมที่มีหลักฐานตำตาอยู่ครับ นั่นก็คือบ้านเรือนของชาวกัมพูชา 18 หลังคาเรือน ที่ถูกสร้างขึ้นมาในพื้นที่ที่เรายืนยันหนักแน่นว่าเป็นเขตอธิปไตยของไทย เป็นพื้นที่ที่รอการปักปันเขตแดน 18 หลังนะครับคุณผู้ฟัง ไม่ใช่หลังสองหลัง <laughs> นี่มันคือการกระทำที่เย้ยฟ้าท้าดินกันชัดๆ มันคือการปักหลักอย่างจงใจ และมีนัยยะแอบแฝงอย่างแน่นอน คำถามที่คนไทยทั้งประเทศอยากจะถามดัง ๆ ก็คือ เขากล้าดีอะไร แล้วใครกันที่อยู่เบื้องหลังความกล้านี้ แล้วที่มันน่าเจ็บใจยิ่งกว่าการสร้างบ้านรุกล้ำ นั่นก็คือวิธีการที่เขาใช้ครับคุณผู้ฟัง จากรายงานของกระทรวงการต่างประเทศของเราเอง ที่ออกแถลงการณ์ประณามอย่างรุนแรงเลยนะครับ ว่ามีการจัดฉาก ย้ำนะครับว่าจัดฉาก ใช้พลเรือน ซึ่งมีทั้งผู้หญิงและเด็กๆ มาเป็นโล่มนุษย์ ในการรื้อถอนรั้วลวดหนามของฝ่ายไทย มีการขว้างปาสิ่งของใส่เจ้าหน้าที่ของเราจนได้รับบาดเจ็บ นี่มันไม่ใช่การเรียกร้องโดยสันติ แต่มันคือการยั่วยุที่ผ่านการวางแผนมาอย่างดีที่สุด พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ เขาจงใจใช้ภาพของเด็กและผู้หญิงมาสร้างความได้เปรียบ เพราะเขารู้ดีว่าทหารไทยเรามีมนุษยธรรมมากพอที่จะไม่ใช้ความรุนแรงกับพลเรือนที่ไม่มีทางสู้ มันคือการใช้ความดีของเรามาเป็นจุดอ่อน และใช้ความไร้เดียงสาของเด็กมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่โสโครกที่สุด เท่าที่จินตนาการได้เลยครับ หลายคนอาจจะถามว่าแล้วรัฐบาลกัมพูชาเขาทำอะไรอยู่ ทำไมถึงปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ คำตอบที่น่าเศร้าก็คือ ความเงียบของพวกเขาครับ ความเงียบที่มันดังเสียยิ่งกว่าเสียงตะโกนอีก มันคือการส่งสัญญาณว่าพวกเขารับรู้ หรืออาจจะสนับสนุนการกระทำเหล่านี้อยู่เบื้องหลังก็เป็นได้ การเพิกเฉยต่อการกระทำที่ละเมิดข้อตกลงระหว่างประเทศอย่างชัดเจน มันแสดงให้เห็นถึงความไม่จริงใจในการรักษาความสัมพันธ์อันดีกับเพื่อนบ้านเลยแม้แต่น้อย เมื่อสถานการณ์มันเดินทางมาถึงจุดนี้ จุดที่การทูตแบบเดิมๆมันใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป จุดที่ความอดทนของเราถูกท้าทายจนถึงขีดสุด มันจึงถึงเวลาที่กองทัพไทยต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมเสียที และการเคลื่อนไหวในครั้งนี้แหละครับ คือสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศจับตามองอย่างไม่กระพริบตา เพราะมันไม่ใช่แค่การส่งทหารไปตรึงกำลัง แต่มันคือการส่งสารที่ทรงพลังที่สุดไปยังรัฐบาลกัมพูชา แล้วใครล่ะครับที่กองทัพส่งลงไปเผชิญหน้าในสมรภูมิที่ละเอียดอ่อนขนาดนี้ เขาคือคนที่คนไทยทั้งประเทศรู้จักกันเป็นอย่างดี เป็นภาพจำของการปกป้องอธิปไตยของชาติ เขาคือพลโทวันชนะสวัสดี หรือเสธเบิร์ดที่เรารู้จักกันนั่นเอง การปรากฏตัวของเสธเบิร์ดที่ชายแดนบ้านหนองจาน พร้อมกับคณะนายทหารระดับสูงอย่างพลเอกมนัสจันดี มันมีความหมายมากกว่าการลงพื้นที่ตรวจราชการธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการส่งสัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุด ว่ากองทัพเอาจริง และส่งคนที่สามารถสื่อสารกับสังคมได้ดีที่สุด ไปยืนยันให้คนไทยทั้งประเทศได้เห็นกับตาตัวเองว่า เกิดอะไรขึ้นที่ชายแดนของเรา เสธเบิร์ดไม่ได้ลงไปแค่เพื่อไปดู ไม่ได้ลงไปแค่เพื่อไปให้กำลังใจกำลังพล แต่เขาลงไปเพื่อประกาศจุดยืนของประเทศไทย เขาไปเพื่อเก็บหลักฐาน ไปเพื่อชี้ให้เห็นกันชัดๆ ไปเลยว่าบ้านทั้ง 18 หลังนั้น มันรุกล้ำแผ่นดินไทยจริง ๆ และที่สำคัญที่สุดคือ เขาไปเพื่อส่งเสียงของคนไทยทั้งชาติ ให้ดังไปถึงผู้นำของกัมพูชาโดยตรง การลงพื้นที่ครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนการเดินเกมรุกกลับของฝ่ายไทย เป็นการบอกว่าเราจะไม่ยอมนิ่งเฉยต่อการหยามศักดิ์ศรีแบบนี้อีกต่อไป และคำพูดทุกคำที่ออกจากปากของเขาในวันนั้น มันได้กลายเป็นคำประกาศสิทธิ์ที่คนไทยทั้งประเทศรอฟังมานานแสนนาน แล้วคำประกาศสิทธิ์ที่ว่านั้นคืออะไร มันคือคำพูดที่ตรงไปตรงมา หนักแน่น และไม่มีการอ้อมค้อมอีกต่อไปครับ จากการรายงานของสื่อหลายสำนักอย่างอมรินทร์ทีวี หรือกรุงเทพธุรกิจ เสธเบิร์ดได้สื่อสารอย่างชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันคือการใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์ และที่สำคัญที่สุดคือการส่งสารโดยตรงไปยังผู้นำกัมพูชาทั้งฮุนเซนและฮุนมาเน็ต ให้เข้ามาดูแลประชาชนของตนเอง ที่กำลังสร้างปัญหาและรุกล้ำอธิปไตยของชาติอื่น พูดง่ายๆ ก็คือเป็นการบอกว่าจัดการคนของคุณซะ ก่อนที่เราจะจัดการด้วยวิธีของเรา และประโยคที่ทรงพลังที่สุดที่กลายเป็นหัวใจของเรื่องราวในวันนี้ก็คือ การที่กองทัพไทยประกาศว่า หมดเวลาเจรจา คุณผู้ฟังครับคำว่าหมดเวลาเจรจา ในทางการทหารและการทูตมันคือเส้นตาย มันคือสัญญาณของการสิ้นสุดความอดทน มันคือการบอกว่าที่ผ่านมาเราอดทนอดกลั้น ใช้ช่องทางการทูต พูดคุยกันหลังบ้านมามากพอแล้ว แต่ในเมื่อคุณยังดึงดันทำเป็นท้องไม่รู้ร้อน ปล่อยให้มีการรุกล้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราก็จำเป็นต้องใช้สิทธิ์อันชอบธรรมในการปกป้องบ้านของเรา และคำว่าผลักดัน แม้จะมีคำว่าตามหลักมนุษยธรรมพ่วงท้าย แต่มันก็คือการยืนยันว่าจะไม่มีการอะลุ่มอล่วยอีกต่อไป จะไม่มีการปล่อยให้ใครหน้าไหนมารุกล้ำแผ่นดินไทยได้ตามอำเภอใจอีกแล้ว นี่แหละครับ คือเสียงที่คนไทยอยากได้ยิน เสียงที่แสดงถึงความเด็ดขาด และไม่ยอมอ่อนข้อต่อความไม่ถูกต้อง
ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วเรามีสิทธิ์อะไรไปผลักดันเขา เราจะทำได้จริง ๆ เหรอ จะไม่กลายเป็นว่าเรารังแกเขาก่อนหรือเปล่า ตรงนี้แหละครับ คือส่วนที่คนไทยทุกคนต้องรู้และทำความเข้าใจ เพื่อที่เราจะฉลาดทันเกมของเขา เพื่อที่เราจะรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำมันคือความชอบธรรม 100%ครับ เราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจข้อตกลงฉบับหนึ่งที่เรียกว่า MOU ปี 2543 หรือที่เรียกกันว่า MOU43 ข้อตกลงฉบับนี้เป็นเหมือนกติกาที่ไทยกับกัมพูชาตกลงร่วมกันนะครับ ว่าในพื้นที่ชายแดนที่ยังตกลงกันไม่ได้ หรือยังไม่ได้มีการปักปันเขตแดนให้มันชัดเจน 100%เนี่ย ทั้งสองฝ่ายห้ามเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมเดิม พูดให้ง่ายกว่านั้นก็คือ ห้ามมีสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆเกิดขึ้น ห้ามมีการขยับขยายชุมชนเข้ามาในพื้นที่พิพาทเด็ดขาด ให้ทุกอย่างมันคงสภาพเดิมเอาไว้ก่อน จนกว่าจะหาข้อสรุปเรื่องเขตแดนกันได้ ดังนั้นการที่จู่ๆมีบ้าน 18 หลังของชาวกัมพูชาโผล่ขึ้นมาในพื้นที่ตรงนี้ มันจึงไม่ใช่แค่การลุกล้ำ แต่มันคือการละเมิดข้อตกลงหรือ MOU43 อย่างชัดเจนที่สุด ชัดเจนแบบที่เถียงไม่ออกเลยครับ เกมของฝั่งกัมพูชาที่เขาพยายามจะเล่น ก็คือเขาต้องการสร้างหลักฐานการอยู่อาศัยขึ้นมาใหม่ครับคุณผู้ฟัง เขาอยากจะทำให้พื้นที่ตรงนี้มีคนของเขาอยู่เยอะๆ เพื่อที่ในอนาคต เวลาที่จะมีการเจรจาเรื่องเขตแดนกันอีกครั้ง เขาจะได้ใช้เป็นข้ออ้างว่า ก็คนของฉันอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้ว พื้นที่ตรงนี้ก็ต้องเป็นของฉันสิ มันเป็นเกมการเมืองที่หวังผลในระยะยาว แต่เขาคงคิดผิดไป เขาคงคิดว่าประเทศไทยจะไม่กล้าทำอะไร คิดว่าเราจะมัวแต่เกรงใจและรักษาน้ำใจ จนยอมให้เขาทำอะไรตามใจชอบ แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วครับ การที่เสธเบิร์ดและคณะนายทหารระดับสูงลงพื้นที่ด้วยตัวเอง มันไม่ใช่แค่การไปยืนชี้หน้าด่ากัน แต่มันคือการไปเก็บหลักฐานอย่างเป็นทางการครับ ไปถ่ายรูป ไปบันทึกพิกัด ไปรวบรวมข้อมูลทุกอย่าง เพื่อนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม หรือที่เรียกกันว่า JBC เพื่อมัดตัวให้แน่นขึ้นไปอีก เป็นการสร้างความชอบธรรมให้กับประเทศไทยในเวทีระหว่างประเทศว่า เราได้พยายามทำตามขั้นตอนทุกอย่างแล้วนะ แต่ในเมื่อคุณไม่รักษากติกา เราก็จำเป็นต้องรักษาสิทธิ์ของเรา และการผลักดันที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มันก็คือผลลัพธ์ที่สมเหตุสมผลที่สุด จากการกระทำที่ไร้ความรับผิดชอบของพวกเขานั่นเองครับ ทีนี้เราลองมาตั้งคำถามเพื่อขบคิดกันดูนะครับคุณผู้ฟัง การที่รัฐบาลกัมพูชาเลือกที่จะนิ่งเฉย ปล่อยให้ประชาชนของตัวเองมารุกล้ำแผ่นดินเราครั้งแล้วครั้งเล่า ปล่อยให้มีการสร้างเรื่องราวบิดเบือน ปล่อยให้มีการใช้เด็กและผู้หญิงมาเป็นเครื่องมือ คุณคิดว่ามันคือความผิดพลาด หรือมันคือความจงใจกันแน่ครับ มันคือการที่เขาควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ หรือว่าแท้จริงแล้ว ทั้งหมดนี้มันคือแผนการที่เขาควบคุมอยู่เบื้องหลังกันแน่ คำถามนี้ผมคงไม่ต้องตอบ แต่เชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคนน่าจะมีคำตอบอยู่ในใจกันอยู่แล้ว เรื่องราวทั้งหมดนี้มันสอนให้เรารู้ว่า อธิปไตยของชาติไม่ใช่เรื่องที่เราจะได้มาฟรีๆ และมันไม่ใช่สิ่งที่จะคงอยู่ตลอดไปหากเราไม่ลุกขึ้นมาปกป้องครับ การเจรจาทางการทูตเป็นสิ่งที่ดีและจำเป็น แต่ทุกอย่างมันมีขีดจำกัดของมัน และวันนี้กองทัพไทยก็ได้แสดงให้เราเห็นถึงจุดยืนที่หนักแน่นและชัดเจนในแบบที่คนไทยทั้งประเทศอยากจะเห็น นั่นคือการปกป้องผลประโยชน์ของชาติอย่างถึงที่สุด ไม่ยอมให้ใครมาหยามเกียรติและศักดิ์ศรีของแผ่นดินแม่ได้อีกต่อไป และนี่แหละครับ คือบทสรุปของสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นจริงที่ชายแดนบ้านเรา ที่เราทุกคนต้องรับรู้และเข้าใจให้ตรงกันครับ